อากาศหนาวๆแบบนี้นะคะ วันนี้ Korat Inside ก็เลยพาทุกคนมากินก๋วยเตี๋ยวค่ะ แต่จะเป็นก๋วยเตี๋ยวอะไรนั้นต้องเข้าไปดูเลยค่ะว่า วันนี้จะมีเมนูอะไรบ้างในร้านนี้นะคะ ตามมาเลยค่ะ อย่าลืมสแกนกันนะคะ แอลกอฮอล์ด้วยหุยหนาวมาก สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
หอมน้ำซุปมากหอมตั้งแต่หน้าร้านค่ะ
ครับ ครับผม
ลงรถปุ๊บหอมเลย
ก
วันนี้มีเมนูอะไรบ้างที่จะสามารถสั่งได้บ้างคะตรงนี้
็ คือจริงๆนะครับก็คือร้านของเรานะครับเอ่อเมนูหลักๆเลยก็คือจะเป็นข้าวหมูแดงนะครับแล้วก็ก๋วยเตี๋ยว
อืมค่ะ
เอ่อเป็นต้มยำนะครับเป็นเกี๊ยวกุ้ง
อืมค่ะ
นะครับแล้วก็เส้นบะหมี่เราก็จะไม่เหมือนใครครับ
อืมแล้วสูตรของน้ำซุปเป็นไงบ้างคะเนี่ยเพราะมันกลิ่นหอมมากอ่ะ
ครับผม สูตรของน้ำซุปนะครับเราก็จะมีสูตรเฉพาะของทางร้านนะครับที่
อืมค่ะ
ที่เรียนรู้กันมานานแล้วก็เราจะใส่ส่วนประกอบของเอ่อกัญชานะครับซึ่งเป็นเอ่อรับ
อืม อืมค่ะ
เขาเรียกว่าก้านนะครับแล้วก็ใบ
อืมค่ะ
นะครับโดยที่เราซื้อจากฟาร์มที่ได้รับอนุญาตอย่างถูกต้องนะครับจาก
อ๋อ
กระทรวงสาธารณสุขครับผม
อืมก็คือแล้วก็ใส่ในปริมาณที่สามารถทานเป็นอาหารได้
ได้ครับแล้วก็เราใส่ในปริมาณที่เน้นความกลมกล่อมนะครับก็คือใส่ไม่ได้เยอะนะครับ
อืม ค่ะ อ๋อถ้าอย่างนั้นวันนี้อุ๊ขอสั่งเป็นเมนูต้มยำหนึ่งชามได้เลยค่ะ
เป็นบะหมี่เนาะ บะหมี่เกี๊ยวกุ้งต้มยำ
โอเคค่ะเดี๋ยวอุ๊ไปนั่งรอที่โต๊ะโอเค
ครับผม ได้ครับแล้วก็จริงๆข้าวหมูแดงเราก็เด็ดมากเพราะว่าหมูแดงเราอ่ะเป็นหมูแดงที่เราสูตรเฉพาะของทางร้านเลยใครมาที่ไรก็
หรอ ต้องหมูแดงใช่ปะ
จะติดใจหมูแดงเรามากนะครับ
อ่าโอเคถ้าอย่างนั้นมีเมนูอะไรที่เด็ดๆอะค่ะจัดมาให้อุ๊เลยค่ะเดี๋ยวอุ๊จะไปนั่งชิมรอที่โต๊ะนะคะโอเคค่ะ
ได้เลย ได้เลยครับได้เลยครับครับผม คุณโอ
คุยได้แล้ว
บะหมี่ต้มยำเกี๊ยวกุ้งนะครับมาแล้วครับใส่หมูแดงด้วยนะครับ
อืม ดูสิคะ ขอชิมก่อนได้เลยไหมคะเนี่ย
ได้เลยลุยเลยครับ
โอเค ขอชิมก่อนนะ อุ้ยหอมอ่ะ
คลุกเคล้าให้เข้ากันก่อนนะครับมะนาวเราจะใช้มะนาวสดนะครับ
อ๋อไม่น่าหอมมากเลยอ่ะ
ส่วน ส่วนหมูแดง สูตรหมูแดงจะเป็นสูตรเฉพาะของทางร้านเรามีโรงหมักของเรานะครับที่ได้รับมาตรฐานนะครับเราหมักหมูแดงเองนะครับ
จริงจังมาก
หมูสับนะครับเราจะใช้เป็นหมูสัน
อ
เอามาบดนะครับเอามาบดนะครับเราจะใช้หมูเกรดดีทุกอย่าง
ืมค่ะ เพราะอะไรถึงใช้หมูสันนะคะ
นะครับ เพราะว่าเราอยากให้ คุณลูกค้าได้กิน หมูที่รู้สึกนุ่มลิ้น
นุ่มอ๋อตรง
นะครับแล้วก็เป็นเนื้อแดงล้วนนะครับ
หืมอร่อยมาก
ให้รสชาติที่อร่อยครับผม
คือมันมะนาวแท้จริงๆอ่ะ
มะนาวแท้เราเราเราไม่หวง
กินไปแล้วมัน มันมีความรู้สึกแบบคือมะนาวอ่ะ
นะครับ ใช่ครับ
ต่อไปคือต้องเป็น
เราจะไม่หวงเลย หมูแดงนี่ที่เด็ดของเรานะครับ
หมูแดง ที่แจ็ค present
จะมีแทรกมันนิดหน่อยนะครับ
หืม
เอาเอาจากใจนะคุณโอเอาจากใจ
นุ่มมากนุ่มมากจริงค่ะหอมด้วย
ครับ
คือเป็นหมูแดงที่แบบว่ามันไม่กระด้างอ่ะ เพราะบางร้านมันจะมีความกระด้างของเนื้อ
มันจะมี texture นุ่มลิ้นเพิ่มนะครับ
อืม ทุกคน
อันนี้อันนี้เกี๊ยวกุ้งเราให้เกี๊ยวกุ้งชิ้นแบบนี้เลยนะครับ
เนี่ยค่ะในขณะที่ทุกคนอยู่อ่ะ present มากคือกุ้งทั้งตัวค่ะทุกคนค่ะเห็นไหมคะ อันนี้ขออนุญาตอ้าปากกว้างหน่อยนะ
<laughs>
หืม
ลูกค้าก็จะเข้าเรื่อยๆนะครับในช่วงเช้านะครับแล้วก็ช่วงเที่ยงเราจะแน่นมากนะครับ
อันนี้คือเกี๊ยวกุ้งใช่ไหมคะ
เป็นเกี๊ยวกุ้งนะครับแล้วก็น้ำจิ้มเป็นเป็นสูตรของเราเองเหมือนกันนะครับเป็นน้ำจิ้มซีฟู้ดสูตรของเราเองหมดนะครับน้ำหมูแดงก็สูตรเราเองหมดนะครับ
อืม เมื่อกี้พ่อครัวแอบบอกว่าไม่ใช่แค่หมูแดงนะคะหมูกรอบก็มีอืม
มีหมูกรอบด้วยนะครับผมลืมบอกไปหมูกรอบก็เป็นสูตรของทางร้านเรานะครับก็ ถ้าถ้าสั่งคู่กันนี่จะเป็นอะไรที่อร่อยมากเลยอยากให้มาลองชิม
หมูกรอบหมูแดงใช่ปะอืม
อยากให้มาลองชิมแล้วก็ข้าวของเราเราใช้ข้าวหอมมะลิ
อืมค่ะ
นะครับผม
มีหน้าได้กลิ่นหอมมะลิยังไงไม่รู้อะ
<laughs>
อ่ะพี่แจ๊คค่ะนิวถามหน่อยนี่คืออะไรเหรอคะเนี่ย
อ๋อต่อเราเรามีกัญชานะครับในในส่วนของน้ำซุปนะครับแต่ว่าเราใส่นิดเดียวอ่ะ
อืม อืมค่ะ
เราใส่นิดเดียวแทบแทบจะให้แค่พอรู้สึกนะครับแต่บางคนน่ะที่เขาอยากลองอะไรแปลกใหม่ที่อยากได้เอ่อ
อื ม
texture ของกัญชานะครับเราก็ใส่ในน้ำส้มนะครับ
ค่ะ อืมในน้ำส้มมีส่วนผสมของกัญชาอยู่ด้วย
น้ำน้ำส้มเรามีอยู่สองสูตรนะครับก็คือจะเป็นสูตรเยาวราชนะครับก็คือเป็นสีส้ม
ค่ะ อื
อันนี้สำหรับคนไม่อยากใส่กัญชาเพิ่มนะครับนี้จะไม่มีกัญชาผสมเลย
ม ค่ะ อืม
นะครับอันนี้ก็อร่อยนะอยากให้ลองชิมน้ำส้มสูตรเยาวราชส่วนสีเขียวเราจะมีสติกเกอร์แปะไว้นะครับ
อืมค่ะ
จะมีส่วนผสมของกัญชานะครับซึ่งเป็น ใบแล้วก็ก้านของมันนะครับโดยเรารับซื้อจากฟาร์มที่จะรับอนุญาตอย่างถูกต้องนะครับจากกระทรวงสาธารณสุขครับผม
ค่ะ อืม คือใส่หลายช้อนก็ได้ไม่เป็นไรอย่างนี้ใช่ไหมคะ
จริงๆจริงๆอ่ะผม
หรือต้องมีปริมาณ
ผมอยากให้ใส่ประมาณไม่เกินสักสามช้อนละกันเพราะว่าเผื่อเราเดินทางเพราะว่ากัญชาบางทีมันทำให้เราง่วงบ้างนะครับ
อืม อ๋อค่ะผ่อนคลายอย่างนี้เนาะอืม
นะครับ ใช่ครับใช่ครับสำหรับคนที่ไม่ชอบกัญชาก็สามารถใส่น้ำส้มสีสีแดงสีหรือสีส้มนี้ได้นะครับผม
ค่ะอ๋อใส่ไม่เกินสามช้อนนะคะไม่งั้นเดี๋ยวง่วงนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวจะเดี๋ยวจะนัวเกินไปนะครับนะครับเพราะว่าเรามีเรามีส่วนผสมของกัญชาไปด้วยนะครับ
<laughs> กินแล้วหลับ ค่ะ แล้วนอกเหนือจากเมนูก๋วยเตี๋ยวแล้วก็เมนูอาหารที่อยู่ตรงหน้าตรงนี้แล้วค่ะเห็นยังมีเมนูอื่นๆร่วมด้วยใช่ไหมคะอ๋อ
ลูกชิ้นทอด เรามีลูกชิ้นทอดลูกชิ้นทอดเราคัดลูกชิ้นเกรดเกรดเกรดดีที่สุดอะที่เราหาได้นะครับแล้วก็น้ำจิ้มน้ำจิ้มก็เป็นสูตรทางร้านที่เราทำเองเราเคี่ยวเอง
ค่ะ อืม อืมค่ะ
น้ำจิ้มเราใช้น้ำตาลปี๊บนะครับไม่ได้ใส่สารกันืบูดนะครับเราไม่ได้เราไม่ได้หวงของเราทำให้กะว่าให้ลูกค้ามากินแล้วมีความสุข
อ ม อ่าค่ะ
นะครับแล้วก็อร่อยกับมันนะครับ
เดี๋ยวต้องลองชิมค่ะ
ครับส่วนเรื่องกำไรเราเอาไว้ที่หลัง
อ๋อไม่คิดไม่คิดกำไรเลยเหรอคะ
ครับผมแล้วก็จริงๆเล้งเล้งเราก็อร่อยเล้งเราก็จะมี
อ๋อมีเล้งด้วย
ต้มยำกับเล้งแบบที่ไม่ต้มยำแบบธรรมดาเล้งเราก็อร่อยแล้วก็ให้ให้เยอะ
อืม คนที่ไม่กินเผ็ดก็กินเป็นเล้งเหมือนก็เหมือนต้มซุปอะไรอย่างนี้ใช่ไหมคะอ๋อ
เป็นซุปใช่ครับใช่ครับ นะครับเล้งเราให้เยอะนะแล้วก็ราคาเราขายห้าสิบบาทเอง
แล้วก็เมื่อกี้แอบชื่นชมค่ะพนักงานทุกคนน่ารักมากเข้ามาถึงปุ๊บไหว้เลยค่ะ
นะครับ ใช่ เราเราเน้นเรื่องการบริการมากคุณอู๋เพราะว่าเจอลูกค้าเนี่ยต้องไหว้ก่อนนะครับเราเราอาศัยว่าบริการต้องดีนะครับแล้วก็ของที่เอามาให้ทานก็ต้องเป็นของที่ดีที่สุด
ทักทาย อืม ค่ะ อืมประทับใจตบมือให้เลยค่ะ
นะครับ ครับ
แล้วอย่างเมนูแต่ละเมนูนะคะเริ่มต้นที่เท่าไหร่คะ
เอ่อเริ่มเราเดี๋ยวเรามีเมนูให้ดูตามโต๊ะนะครับ
อืมค่ะ
เมนูเราเริ่มต้นก็จะมีสี่สิบห้านะครับเริ่มต้นที่สี่สิบห้าถ้าถ้าข้าวหมูแดงหรือข้าวหมูกรอบก็เริ่มต้นที่สี่สิบบาท
อืมค่ะ สี่สิบห้าบาทก็อิ่มได้ อืมค่ะ
นะครับ ประมาณนี้ครับ
อย่างก๋วยเตี๋ยวนี่ก็คือสี่สิบเลย
ถ้าถ้าเป็นอันนี้เราเป็นพิเศษพิเศษนะครับเป็นเกี๊ยวกุ้งแล้วก็ต้มยำเราจะเพิ่มห้าบาท
เริ่มต้น ค่ะ ค่ะ อ๋อเพิ่มอีกห้าบาท
ต้มยำเพราะว่าเราใช้พริกเผาแบบไม่หวง
อืมค่ะเยอะจริง
น้ำมะนาวแบบไม่หวงเราก็จะเพิ่มเมนูเฉพาะเมนูต้มยำจะเพิ่มอีกห้าบาท
ๆค่ะ
ครับผม
เดี๋ยวให้พี่แจ็คบอกพิกัดของร้านนิดนึงค่ะว่าอยู่ตรงไหน
พิกัดพิกัดของร้านเรานะครับตั้งอยู่บนถนนสามศูนย์สี่นะครับมรสประตูหนึ่งนะครับก่อนถึงปั๊มปตทขาเข้าเมืองนะครับขาเข้าเมืองจังหวัดนครราชสีมาครับผม
ค่ะ อืม ค่ะ คือสังเกตง่ายๆมากค่ะจะมีรถรถอะไรนะคะพี่แจ็คแนะนำนิดนึง
จะมีเราจะมีรถบัสนะครับคือเรามีความเรามีความฝันว่าวันหนึ่ง
รถบัสใช่ไหม
ถ้าคือร้านเราเพิ่งเปิดร้านเราเพิ่งเปิดคราวนี้ถ้าวันหนึ่งร้านเราเอ่อคนชอบเราก็จะพาทีมงานขึ้นรถบัสเราไปออกบูธกันนะครับ
อืมค่ะ ค่ะ อ๋อ รถบัสนี้มามีไว้เพื่อออกบูธอืมค่ะอืม
ขับได้ รถบัสนี้ขับได้ครับผมเราก็จะไปออกบูธกัน
ก็คือ ค่ะสังเกตง่ายว่าขับมาเจอรถบัสสีดำค่ะล้านชามก็คือลงมากินก๋วยเตี๋ยว
เราก็จะมีสแกนเอ่อสติกเกอร์ล้านชามติดอยู่นะครับ
อืมค่ะ เปิดปิดเวลาไหนบ้างคะวันไหน
เราเราเปิดตั้งแต่แปดโมงนะครับก็จนกว่าของจะหมดแต่ว่าประมาณสี่โมงครึ่งของก็จะหมดแล้ว
อืมค่ะ อืมค่ะก็คือที่ง่ายเอาง่ายๆก็คือเช็คตามเพจค่ะเพราะว่าคุณแจ็คของมีเพจด้วยใช่ไหมคะ
ครับผม ใช่ครับผมใช่เพจเราก็เอ่อก๋วยเตี๋ยวหมู เอ่อร้าน
ล้านชามก๋วยเตี๋ยวหมูออร์แกนิก
ล้านชามกระหมูกัญชาออร์แกนิคครับผมนี่ยังจำชื่อยังจำเพจตัวเองไม่ค่อยได้เลย
โอเคค่ะฝากยังไงก็ฝากติดตามนะคะเดี๋ยวนี้ต้องขอตัวแล้วก็ขอบคุณคุณแจ็คมากๆนะคะสำหรับวันนี้ค่ะ
ครับ ครับขอบคุณมากนะครับครับผม
เดี๋ยววันนี้จะขอตัวไปชิมก่อนนะคะเมนูเยอะมากค่ะ
ครับ
และบ๊ายบายค่ะ
ครับขอบคุณมากครับ สวัสดีครับยินดีต้อนรับนะครับ